ระวัง มันจะกลับมา
ครับคุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นแปลงที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วจะ ดีอกดีใจกับเจ้าของพื้นนาแปลงนี้ครับ นั่นก็คือคุณทัตธนบัวงามนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่นี่ครั้งเพื่อที่จะมาพูดคุยมาดูถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการประกอบอาชีพทำนาของเขานะครับหลังจากที่มีโอกาสได้แก้ปัญหาเจ้าฟางข้าวนะครับเจ้าข้าวดีดนะครับเจ้าดินที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินตายดินแน่นด้วยการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตราโดยเรือเกษตรนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณทัตธนนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกันต่อ นะครับ วันนี้ถามถามก่อนหลังจากที่เราใช้ ตอนแรกเราใช้เจ้าหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกความ หลังจากที่ใช้มาจนถึงวันนี้
ก็รู้สึกมันแตก
ดินเราเป็นไง
ดินจะดีเข้าก็มีการแตกกอเยอะ
แต่ก่อเยอะ
ครับทุกครั้งมันจะเป็นต้นเดียวรีบๆขึ้นไป
อือฮึ
มาจากก็ที่ใช้ยาหมักมันก็ เข้าแต่แตกกอดีรากก็จะเดินดีรากยาวครับแล้วเป็นรากขาว
รากเยอะ อือฮึ
ทุกครั้งมันจะเป็นรากมันออกแดงๆออกเป็น
เป็นเฉพาะรากยึดต้นใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นรากกลุ่มรากขาวเยอะขึ้น
รากขาวเยอะ เดินดี
อือฮึ
คุณผู้ชมหลายท่านคงรู้จักรากนะครับ รากเป็นส่วนที่อยู่ใต้ผิวดิน ใช้ยึดลำต้นกับดินเพื่อไม่ให้ต้นล้ม และยังมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆที่อยู่ในดิน ต้นข้าวจะไม่มีรากแก้ว แต่จะมีรากฝอยหรือรากขาวแตกแขนงกระจายอยู่ใต้ผิวดิน และรากขาวหรือรากฝอยนี่เองนะครับ ที่มีหน้าที่ในการดูดซึมและหาอาหารที่อยู่ในดิน มาเลี้ยงต้นข้าว เพราะฉะนั้นการที่ต้นข้าวมีรากขาวเป็นจำนวนมาก ก็แสดงถึงความสมบูรณ์ของสารอาหารที่อยู่ในดิน และคุณภาพของดินนั่นเองนะครับ
แสดงให้รู้ว่า ข้าวเราเนี่ยดินเรามันดีขึ้น
ครับ
ดินเรามันนุ่มขึ้นฟูขึ้นมันถึงจะทำให้รากเราเนี่ยขยายไปได้
ดูดึงลองดึงดูมันยาว
ยาวด้วยใช่ไหมยาวเยอะไหม
ยาวเยอะ
ปกติเมื่อก่อนเคยดึงข้าวตัวเองดูไหม
ดึงดูมันเป็นแดงๆสั้นๆ <laughs> ที่ไปนิดเดียว
<laughs> ใช่ไหมแต่ตอนนี้ยาวกว่าปกติเยอะไหม
ครับ ยาวกว่าเยอะเดือนนึงนี่ไปไปเยอะแล้วกันนะเดือนนึง
ยาว อือฮึ ก็ มันมันจริงๆแล้วมันส่งผลให้เรารู้ว่าแสดงว่าพื้นดินเราไม่แน่นเหมือนปกติแหละ
ครับ
นะรากเรามันถึงสามารถที่จะไปได้เยอะขึ้น ใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะวันนี้ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ย หว่านข้าวมากี่วัน
ประมาณเดือนนึงครับ เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
ครับ
เกือบสี่สิบวันแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวก็ต้องรอ
ไว
อันนี้หว่านปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับมีใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที่เราแนะนำให้ของรวยด้วยเกษตร
ครับ
นะครับแล้วก็มีฮอร์โมนใช้ฮอร์โมนตัวฝาเขียว นะครับฝาแดง
ฉีดผสมกัน
ตัวเชื้อรา นะครับ แล้วก็ รุ่นหน้า หว่านปุ๋ยยังไงวิธีการ ที่ใช้อยู่ตอนนี้
ใช้เครื่องหว่าน
ใช้เครื่องหว่านไอตัวเครื่องพ่นนี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าฮะผสมยังไงปุ๋ยอินทรีย์ของรวยด้วยเกษตรกับยูเรีย
มันหก กระสอบเล็กเนาะครับ
อ่าฮะหนึ่งต่อสาม
ครับ
นะถ้าเกิดถุงห้าสิบกิโลก็คือหนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสาม
นะครับหนึ่งถุงยูเรียก็หนึ่งกระสอบยูเรียก็เข้าเข้ากับสามกระสอบ
ครับ
เอ่อของรวยด้วยเกษตรของอินทรีย์รวยด้วยเกษตรนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อาจจะ เพิ่มความเข้าใจเข้าไปเพราะเรายังแนะนำนะครับว่าบางทีเกษตรกรยังยึดติดอยู่กับความเขียวของข้าวเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ใช้ยูเรียผสมไปด้วย
มันยังเพิ่งหนแรกเลย
วันแรกเพื่อความสบายใจ
ครับ
เดี๋ยวคนไม่ใช่เราไม่สบายใจเดี๋ยวคนข้างบ้านเราจะไม่สบายใจเดินผ่านมาก็จะโอ้ยข้าวเราเป็นไรทำไมมันสีนี้โอ้ยข้าวเราเป็นไรทำไมมันสีนี้แต่เขาหารู้ไหมว่าข้าวเราแข็งแรง
สีเหลืองเหลือง ออกแข็งแรงนวลๆครับ
นวลใบตองใบตอง แล้วความตั้งของใบเป็นไงบ้างเคยเป็นอย่างนี้ไหมเมื่อก่อน
ก่อนพอใส่ยูเรียไปหนแรกใบก็จะแบะลง
งอแล้ว
ครับ
ใบมันจะกว้างกว่านี้แล้วก็งอนะแต่อันนี้ใบใหญ่ก็จริงแต่ตั้ง
ครับ ใบยังตั้งอยู่
นะใบตั้ง ถ้าปกติแล้วเมื่อก่อนประมาณสามสิบวันนี้ก็เริ่มงอแล้วเนี่ย
ครับ งอ
เริ่มงอยี่สิบห้าวันงอละอะไรเนี้ยนะแต่อันนี้ยังตั้งอยู่เลยสี่สิบวันละ
ยังตั้ง
นะครับนี่คือความแข็งแรงของต้นข้าว
คุณผู้ชมครับ ต้นข้าวจะให้ผลผลิตสูงหรือต่ำนั้น คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับ ว่าขึ้นอยู่กับลักษณะรูปต้นของข้าว พอรูปต้นของข้าวมีความสัมพันธ์กับการใช้ปุ๋ย หรือที่เราเรียกว่าการตอบสนองต่อปุ๋ย และการเปลี่ยนแร่ธาตุอาหารจากปุ๋ยให้เป็นแป้ง ซึ่งข้าวจะใช้ในการสร้างส่วนต่างๆของต้นและเมล็ดข้าว และคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าลักษณะต้นข้าวที่ดีใบต้องมีสีแก่ ใบตรงไม่โค้งงอ แผ่นใบกว้าง และไม่ยาวจนเกินไปลักษณะใบอย่างนี้จะทำให้ทุกใบในต้นข้าวได้รับแสงแดดตลอดเวลา และเป็นปริมาณเท่าๆกันอีกด้วย และนอกจากนี้ใบสีเขียวแก่ก็จะมีจำนวนคลอโรฟิลล์ในใบมากกว่าใบสีเขียวอ่อน จึงทำให้มีการสังเคราะห์แสงเพื่อเปลี่ยนแร่ธาตุเป็นแป้ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าใบที่โค้งงอ ดังนั้น ต้นข้าวที่มีลักษณะใบดังกล่าว จึงมีปริมาณอาหารไปสร้างส่วนต่างๆของต้นและเมล็ดมาก จนทำให้ได้ผลผลิตสูง
แรงมะเริงอะไรก็เบา
ไม่ไม่ค่อยมาใช่ไหม
ไม่มีมารบกวนเลย
ลามีไหม
เชื้อราก็ยังไม่เห็นมี
ยังไม่เห็นมี
เพราะแช่เม็ดพันธุ์จากแรกเลย
นะครับ เราเราใช้ แช่เชื้อราด้วย
ครับ
นะครับดูแลเชื้อราด้วยตั้งแต่แรกดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเร่งการเจริญเติบโตด้วยตั้งแต่แรกเหมือนกันตอนก่อนหว่าน
ครับ
นะครับแต่เจ้านี้ก็บอกคุณผู้ชมครับว่ามี การปฏิบัตินะครับตามคำแนะนำเราดีมากเนื่องจากว่า เช็คเมล็ดข้าวตอนแช่ด้วย
ครับ
นะครับรุ่นแรกนั้นได้ข่าวว่าเจอเยอะมาก
ข้าวดิดข้าวเด้งเต็มถุงนะฮะ
เต็มถุงเลยใช่ไหมที่เราไปซื้อมาจากจาก
ครับ ตามร้าน
จากร้าน
ครับ
นะครับส่งผลทำให้ให้มันมีปัญหา นะครับก็เลยเอาข้าวไปคืนเขาเขาว่าไหม
เอาไปคืน เขาไม่ได้ว่าอะไรพอเขา
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ก่อนขายเขารับประกันข้าวดิดข้าวเด้ง
อือฮึ
พอมาแช่ดูแล้วเม็ดมันแดงเต็มกระสอบเลย
เหรอ
ครับ
ก็เอาไปคืนเลย
แล้วเอาไปคืน
เอาไปตาก
เพราะว่าหมักยานี้แล้วเราก็ไม่อยากเอาต้นนั้นมาหว่านอีกไง
อืมมันจะส่งผลให้กลับไปที่เดิมเนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่เป็นชาวนานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ นาของท่านมีข้าวดีดเยอะแยะมากมายเนี่ยให้ท่านแช่ข้าวแบบแบบฝาเปิดนะเรียกแบบฝาเปิดนะคือแช่ในรองนะครับแช่ในรองแล้วก็สามารถที่จะเช็คข้าวได้เอาลองมาบี้ดูใช่ไหมเปลือกมันจะเริ่มนิ่มเลยใช่ไหม
ครับ ครับ นิ่ม
บี้ดูถ้าเกิดข้างในเป็นสีแดงๆเยอะๆแดงๆลายๆนี่แน่นอนชัดเจนเพราะข้าวปลูกเราจริงๆแล้วไม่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 แดง
ใช่เลย นั่น ครับ มันจะไม่เป็นแบบนั้นมันจะออกขาว
เป็นสีขาว อ่าเป็นสีขาวนี่คือประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งที่พี่เกียงหรือคุณทัตธนแนะนำนะครับให้กับท่านผู้เกียรติที่ชมรายการของเราอยู่นะครับได้รับทราบว่านี่คือปัญหาปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เกี่ยวกับเรื่องข้าวดีข้าวเด้งถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถที่จะ control เรื่องพันธุ์ข้าวได้จะเป็นเรื่องราวที่ดีมากต่อไปนี่จะ control เรื่องรถเกี่ยวอีกแล้ว
ครับ
เพ <laughs> ราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ให้เขาเป่าหรือล้างก่อนก็ได้บางคันอยู่นี้เขาพัฒนาแล้วนะเขาซื้อเครื่องเขาเรียกปั๊มปั๊มลมใช่ไหม
ต้อง ครับ ครับ
มาเตรียมไว้บนรถเขาเลยแล้วก็เป่า
อืม
ก่อนที่จะลงนา
ถ้าทำงั้นได้ก็ดีครับ
เนาะ แล้วก็วานไป ที่เจ้าของรถเกี่ยวด้วยแล้วกัน <laughs> อยากคิดอย่างงู้นอย่างนี้เลยก็ลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงช่วยชาวนาเขาอีกทางหนึ่งนะครับช่วยเป่าเมล็ดข้าวที่ติดมาจากไร่อื่น
ครับ
นาอื่นเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับแล้วคุณก็เก็บไว้จะเก็บไว้ยังไงก็ตามใจแล้วก็เอารถลงนาเขาเพื่อป้องกันนะครับเมล็ดข้าวดีที่ติดมากับรถของท่านเนี่ยลงไปที่แปลงนาของเกษตรกร นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตรวจค่าของค่าของดินให้ดูด้วย
ครับ
นะครับว่า pH ค่า pH มันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเราจะติดตามเคสของคุณทัตธนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงฤดูเกี่ยวเพราะว่าคุณทัตธนหรือ คุณเพียงของเรานี่เข้าโครงการหนึ่งร้อยยี่สิบวันด้วย นะครับดูซิว่า ผลที่ได้ นะครับกับอดีตแตกต่างกันขนาดไหน นะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการนี้ไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้นคือเรื่องดีๆที่มาฝากพี่น้องเกษตรกรกันครับ
รวยด้วยเกษตร